ครับก็สวัสดีครับสำหรับ ผู้ติดตามนะครับช่องนายขจรนะครับ วันนี้นะครับจะมาชวนดูชวนดูนะ อ่า Madden Mobile ยี่สิบเอ็ด นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือ จริงๆเปิดตัวเกม ใน store ไทยเนี่ยเปิดไปประมาณสัก อาทิตย์กว่าๆมั้งเกือบสองอาทิตย์นะ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์กว่าๆแหละ นะครับ ผมก็เลยลองทดลองเล่นก่อนนะครับเราจะได้เริ่มต้นที่ค่า โอ วี อาร์ หกสิบ นะครับขึ้นประมาณหกสิบเอ็ดนั่นแหละ โอเค รูปแบบตัวเกมเพลงก็จะประมาณนี้อาจจะเสียงเบาหน่อยนะครับต้องแต่ว่าเสียงอันนี้มันดัง เสียงผมมันดังแน่ โอเค ภาพรวมมาดูภาพรวมก่อนนะครับ Madden Mobile ยี่สิบเอ็ด ก็พัฒนามาค่อนข้าง หลายส่วนทีเดียวนะครับ ส่วนหลักๆเลยที่ผมลองเล่นอยู่แล้วหนึ่งเลยพวกตัวผู้เล่นนะครับตัวผู้เล่นก็จะมีความเขาเรียกว่าไหลลื่น smooth โอเคคล้ายๆ จริงมากขึ้น นะครับแต่ความยากเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจาก Madden ยี่สิบ แน่นอนตัวพวก cornerback นะครับตัว cornerback ตำแหน่งพวก cornerback ตำแหน่ง quarterback อะไรพวกนี้มันเขาเรียกว่ามันเร็วขึ้นมันสมจริงมากขึ้นก็คือเราต้องใช้ วิธีการเล่นก็เราก็ต้องใช้ความสามารถ มากขึ้น นะครับ ก็ ถ้าถามว่ายากไหมยากยากขึ้นเลยแหละก็อย่างเช่นขว้างไป cornerback รับได้ไอ้ไอ้ ไอ้ตัว wide receiver นะครับตัวปีกรับไม่ค่อยได้อะปีกจับลูกไม่ค่อยอยู่ นะครับหรืออาจจะเป็นค่าพลังเขาด้วยแหละ นะครับ อ่ะ My Team ตอนนี้ผมเล่นมาสักสองสัปดาห์นะครับประมาณ ผมจำไม่ได้จำวันที่ไม่ได้ก็ประมาณสองสัปดาห์แหละนะครับ ก็มาอยู่ที่ค่า โอ วี อาร์ เจ็ดสิบสี่ นะครับ เริ่มต้นเลยก็พยายามปรับผู้เล่นให้เป็นเจ็ดสิบหมดไม่ต้องไม่ต้องสนใจตำแหน่งไหนตำแหน่งไหนเพราะว่า เอ่อ อืม มันถ้าเราไปซื้ออะสมมติเราสะสม เงินไปซื้อใช่ไหมเนี่ยสะสมคอยไปซื้ออะแพง แพงมากครับผู้เล่นเจ็ดสิบเนี่ย เอ่อผู้เล่นแปดสิบขึ้นเป็นแสนกว่านะ อืม เดี๋ยวดูผู้เล่นอ่ะแปดสิบ แปดสิบขึ้นไป นะครับแปดสิบก็โอ้โหเห็นไหมสองแสนหก สองแสนกว่าจะได้แต่ละแสนโอ้โหแสนลำบาก เหมือนกันเหมือนได้ผู้เล่นแปดสิบ elite แต่ละตัวนะครับ อ่าโหมดที่เพิ่มขึ้นมาอ่าโซโล่ก็ Madden Today โปรแกรม Master Series Season ก็คล้ายๆเดิมนะครับปกติก็เล่นไป นะครับ ก็เดี๋ยวพอเล่นไปเปิดฤดูกาลก็คงมีอีเวนต์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นเรื่อยก็อันนี้ต้องไปดูกันเอง นะฮะเพราะอธิบายมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย นะครับ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อย ตัวโปรแกรมโปรแกรมก็คือเนี่ยเนี่ยมีไอคอน ตอนนี้มีไอคอนกับ legend นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันได้ผู้เล่นมาไหม เพราะเล่นไปไม่เห็นได้ผู้เล่นมาเลย ไม่เข้าใจ นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ มีให้เราเล่น Master Series ก็เป็นโหมดเดิม คล้ายๆเดิมก็ สะสมไปนะครับ ผู้เล่น แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสี่ อะไรก็ว่ากันไป มี Training Camp นะครับ ก็เล่นไป season ก็เป็น ฤดูกาลนะครับ เป็นโหมดของ season ต้องถ้าถ้าพูดถึงว่าผู้ที่เคยเล่น Madden มาก่อนหน้านั้นนะครับ ก็จะเข้าใจ นะครับ ที่เพิ่มขึ้นเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ The Yard The Yard ตัวนี้ก็คือการที่เราเล่นเหมือนเหมือนเล่นเป็น street นะห้าคนหกคนประมาณนี้แล้วเราก็สามารถปรับแต่งตัวผู้เล่น เราเองได้นะครับ เรื่องตรงนี้ไม่ขอเจาะลึกเข้าไปแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไป ผู้ที่จะเล่นก็ค่อยไปหาเล่นกันอีกที นะครับ ลีกลีกก็เช่นเดิมเราก็หาลีกอยู่นะครับ ลีก ก็จะมีโหมดแชมเปี้ยนชิพลีกมีอะไรลีกแข่งขันระหว่างลีกต่อลีก นะครับ ก็เป็นเป็นการเหมือนสะสมคะแนนลีกด้วย store ก็ เหมือนเดิมครับ ก็มาเช็ค coin ซื้อของ นู่นนี่นั่นนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่เปิดฤดูกาลพวกโหมดพวกอะไรพวกนี้มันก็ยัง ยังไม่เท่าไหร่ก็กลายเป็นพื้นๆก่อนนะครับ ให้เราปรับตัวก่อน <laughs> ว่างั้นเถอะนะครับ แต่ผมเข้ามาลองเล่น อขอบอกไว้ก่อนเลยว่า ถ้าต่อให้เล่นเก่งแล้วก็ตามเนี่ย แต่ว่าก็คือว่าค่า ค่าการป้องกันน่ะ พวก cornerback พวก safety พวกอะไรพวกนี้ค่าการป้องกันมันสูงขึ้น นะครับ การขว้างในวิธีการเดิมๆแบบเดิมๆเนี่ย มันจะทำให้ โดน intercept ได้ โดนป้องกันได้ โดนปัดได้ press press ได้ โดนปัดนี่มันทำให้หัวร้อนนะฮะ อารมณ์มันจะ <laughs> อะไรวะ ขว้างห้าหกครั้งอะ ระยะเดียวกันนี่แหละ ขว้างสี่ครั้งไม่ผ่านต้องถอยระยะเพิ่มขึ้นอีก เสีย turnover อย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เรา เกิดอาการแบบ หงุดหงิดได้บ้างเงี้ยต้อง ทำใจนะฮะ เกมกีฬา เป็นอย่างนี้แหละ มันก็สนุกตรงนี้ที่ผมชอบ คาดว่า นะครับ ต่อไปก็จะคงมีโหมด มีอีเวนต์อะไรต่างๆนะครับ ในช่วงเปิดฤดูกาลประมาณ กันยา นะครับ เดือนกันยานี้แหละ ก็คงจะมีอีเวนต์อะไรต่างๆ ซึ่งเข้าไปดู news แล้ว ยังไม่รู้ว่ามีอะไรนะ ดู news ดู ปฏิทินมีไหม ไม่มีอ่ะ ยังไม่มีอะไรออกนะฮะ เบื้องต้นก็คือเปิดให้เราเล่นก่อน ผมก็เล่น เล่นเพื่ออ่า up level ตัวเองนะครับ ตอนนี้มา เจ็ดสิบสี่ นะครับ ก็คือปีนี้ฤดูกาลนี้ก็เล่น ไอ ดี เดียว นะครับ เปิด ไอ ดี เพียง ไอ ดี เดียวขี้เกียจเล่น <laughs> มันก็เล่นโหมดเดิมๆซ้ำๆนั่นแหละ แล้วคราวนี้เข้าใจเหมือนเดิมนั่นแหละครับ คือเราไม่สามารถที่จะลิงก์ ข้อมูล สอง ไอ ดี ได้ ผมทำไม่เป็นด้วยนะครับ ซึ่งไม่คิดทำด้วยมันทำยาก โอเค ก็ หลักๆนะฮะ ไม่มีอะไร อ่ะ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูหนึ่งโหมด Overdrive นะครับ อ๋อมาที่ Overdrive Overdrive ก็ที่ผมบอกแหละครับ ยากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ส่วนการจะเปลี่ยนแปลงตัวโค้ชตัวอะไรยังไงอย่างเงี้ย คือเขาให้มาครบทุกตัวเลย แล้วมีค่าเลเวลที่หนึ่ง ไม่มีการ up level แบบ up level โค้ช up level กัปตันทีมอะไรเหมือน Madden ยี่สิบ นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวลองเล่นสัก คนหนึ่ง เนาะ อือฮึ ผมใช้นายขจร นะครับ เลือกทีม Tampa Bay Buccaneers ตอนนี้เลเวล เจ็ดสิบสี่ เดี๋ยวมาดูกันไฟ Easter Drago Chicago Bear นะครับ โอเค เจ็ดสิบสี่ เท่ากันพลังก็เท่ากันด้วย <laughs> นะครับ ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบ โอเค ผมยังใช้ vertical นะครับ อันแรกปรับ mesh switch ไปเลย อ่าฮะ ได้ touchdown อ่า เห็นไหม นะฮะ แม้แต่ตัว tackle ตัว edge rusher พวกนี้เข้าไวมากนะฮะ เขาปรับตัว lineman อะ อึ๊บ โอ้โห เห็นไหม คือ cornerback เนี่ยเขาจะประกบเราตลอดเลย หลุดออกไปยากนะฮะ อันนี้ผมเล่นเริ่มจับทางได้มาสักระยะหนึ่งนะฮะ แต่ก็ยังยังยังได้ไม่หมด บางที แข่งเป็น head to head อะ แข่ง head to head ยังสู้เขาไม่ได้เลยแม้แต่เลเวลต่ำกว่านะครับ เพราะ ของผมเป็นสายขว้างนะครับ สายขว้างเนี่ยก็คือว่า เอ้าต้องอาศัยการขว้างแล้วมันถ้าเขามี cornerback ดีๆ safety แจ๋วๆเรียกพวก เอ่อ defensive back เก่งๆ ก็ก็จบเหมือนกันผมก็ไม่ได้อ้าว แต่เจ้านี้ผมรู้สึกว่า โอ้โหคะแนนไปไกลเลยฮะ บ่อยครับหัวร้อน เยอะ เพราะว่า มันรับไม่ได้จริงๆอ่ะโอ้โห รับไม่ได้เนี่ยหมายความว่า ตัว wide receiver นะ อ๋อ quarterback ผมเลือก อันนี้ผมเลือกใครเอ่ย เดี๋ยวเดี๋ยวกัน คาสันเวน โอเค ก็ชนะได้ไม่ยากเย็นอะไร เออพันสามสามสิบหก แต่เล่นกับบางคนนะ โอ้โห มันขว้างหนึ่งมันรับไม่ได้สอง cornerback ปัดเก่งอยู่นั่นแหละ ปัดบ้าง intercept บ้าง โอเคครับ ก็ลองดูแค่โหมดหนึ่ง ก็ลองโหลดมาเล่นกันนะครับ เพื่อนๆครับ สวัสดีครับ